สวัสดีครับแฟนๆตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี ก็พบกันนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมจำนงชัยมงคลก็พยายามเอามาพูดคุยนะครับตอนยามเช้าเอาประเด็นการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเอาประเด็นการเมืองมาพูดคุยกันซะหน่อยนะครับอย่างน้อยๆ จะได้เป็นน้ำจิ้มในการ คลายทุกข์ในช่วงปัญหาโควิดและจะได้รู้ว่าเอาละบ้านเมืองเราจะไปที่ทางไหนอย่างไรนะการค้าการขายเราจะไปยังไงบ้าง ทางสภาผู้แทนราษฎรเขาว่ากันยังไงบ้างเราก็จะได้รู้กันอย่างน้อยๆนะครับจะได้มีการเตรียมตัวว่าเอาละในภาวะที่เราลำบากเนื่องจากภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะหรือโควิด สิบเก้า นี่นะเราจะเตรียมตัวเตรียมใจกันอย่างไรก็หลายฝักหลายฝ่ายนะครับพยายามที่ออกมาพูดนะแม้กระทั่งนักศึกษาเองก็พยายามที่จะออกมาเรียกร้องเราต้องยอมรับนะครับว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจาก โควิดเนี่ยมีมากจริงๆมากจนกระทั่งหลายคนกังวลอย่างยิ่งก็คือว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะรับไหวหรือไม่นะฮะในการแก้ปัญหาโควิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้โควิดไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นักเนื่องจากมีทีมงานแพทย์นะที่เป็นมืออาชีพอยู่ทำหน้าที่เป็นหลักอันนี้ก็ไม่ค่อยกังวลว่า จะสามารถแก้ไขได้หรือไม่เพียงใดอันนี้ก็ไม่ต้องไม่น่าจะห่วงเท่าไหร่ ก็เนื่องจากเป็นมืออาชีพอยู่พอสมควร แต่ปัญหาที่จะรุมเร้าจากนี้ไปก็คือปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีความกังวลอย่างที่สุดว่าเราจะอยู่เราจะกินกันยังไง มีงานวิจัยของอาจารย์นะครับเจ็ดท่านนะมีทั้งมช.มีทั้งหลายส่วนนะครับออกมาทำงานวิจัยกรณีการเสียชีวิต ของ ประชาชนในช่วงของโควิด นะหลังจากที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินหลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวนะฮะจนกระทั่งประชาชนได้รับความเดือดร้อนนั้น ดูแล้วน่าตกใจนะครับไม่ใช่เรื่องที่ไปล้อเล่นนะครับดีไม่ดีอาจจะแซงคิวโควิดด้วยซ้ำไป นะอาจจะแซงคิวโควิดด้วยซ้ำไปเพราะอะไรรู้ไหม ยอดของผู้ฆ่า ตัวตายนะยอมสละชีพเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐบาล นะยอมแล้วครับว่าไม่มีทางไปจริงๆก็คือยอมปลิดชีพตัวเองด้วยการฆ่าตัวเอง มีถึงสามสิบแปดราย อันนี้นับถึงวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสามเมษายนมั้ง นะมีถึง มีถึงอ่าสามสิบแปดรายและสามารถที่จะ ฆ่าตัวเองได้สำเร็จก็คือเสียชีวิตไปจริงนั้นยี่สิบเจ็ดรายนะช่วยชีวิตได้อยู่ประมาณ สิบกว่าราย นะครับสิบเอ็ดรายอันนี้คือสามารถช่วยชีวิตไว้ได้ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าโอ้นะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนั้นมีความจำเป็นที่รัฐบาลนั้นจะต้องใส่ใจจริงๆอย่าไปล้อเล่นกับประชาชนนะครับถ้าไปล้อเล่นกับประชาชนเมื่อใดนะเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นและผมเชื่อว่าการเสียชีวิตจากโควิด จะน้อยกว่าเสียชีวิตจากเศรษฐกิจ และจะตายทั้งเป็นมากกว่าเยอะ <laughs> ผมมองอย่างนั้นนะคือตายทั้งเป็นหมายความว่ามันไม่รู้จะอยู่จะกินยังไงนี่ขนาดเอาระยะเวลาผ่านมาใช้เวลาไม่นานนะถ้าจะว่าตั้งแต่ประกาศพรกฉุกเฉินก็ยี่สิบหก มีนาคมใช่ไหมครับนะแล้วก็มาถึงวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนะครับเสียงเรียกร้องในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นมีเยอะแยะมากมาย เมื่อวานผมไปจังหวัดนครปฐมไปที่กำแพงแสน นะไปงานตั้งศาลพระภูมิของพรรคพวก ผมขับรถผ่านเห็นวัดอะไรน้อนะครับตรงนั้นน่ะโอ้ยนะครับพี่น้องประชาชนยืนเข้าแถวเพื่อรอรับแจกอาหารผมเห็นแล้วมีความรู้สึกนะครับนะร้อนๆกลางวันเนี่ยยืนเพื่อรอรับอาหารอันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าประชาชนอดอยากจริงๆถึงกล้าที่จะไปยืนตากแดดนะครับในการที่จะรอรับอาหารเพียงหนึ่งมื้ออันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่รัฐบาลจะต้องมองเห็นเงิน ห้าพัน บาทเยียวยาอะไรได้ขนาดไหนเพียงใดสิ่งที่สังคมพูดวันนี้ก็คือความช้าของรัฐบาล นะความเดือดร้อนไม่ได้รอ นะแต่ความช้าของรัฐบาลรอทำให้คนไม่มีจะกินเนี่ยต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งคือมันไม่มีจะกินจริงๆนะ นะไม่มีจะกินจริงๆประชาชนจึงต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเอ้ามาประเด็นวันนี้ผมจั่วหัวเรื่องสวเนี่ยไม่ใช่เทวดา นะที่ใครจะขับไล่ไม่ได้ วันนี้ต้องยอมรับเสียงที่ พิพากษ์วิจารณ์ กระทบไปที่สวกระแทกไปที่สวสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเยอะมากว่าคุณกินเงินเดือน นะเป็นหลักแสนประธานก็เป็นสองแสน กินเงินเดือนวันนี้สวทำอะไร นะ นักศึกษาออกมาขับไล่สว ปรากฏว่าสวกลุ่มหนึ่งไม่พอใจเสรีสุวรรณภานนท์นี่สอนนักศึกษาเลยผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะก็บอกว่าเนี่ยนักศึกษาไปเรียนแบบนะปีหนึ่งเก้า ปีหนึ่งหก คือสมัยโน้นนะครับที่มีการนักศึกษาหนีเข้าป่ากันนะปีหนึ่งหกปีหนึ่งเก้าเนี่ยนักศึกษาไปเรียนแบบอย่าเป็นเครื่องมือการเมือง อันนี้คือคำพูดของนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งมาจากการคัดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะบอกว่าคุณกลับไปทำหน้าที่ของคุณดีกว่า นะให้นักศึกษากลับไปมาไปทำหน้าที่ของตัวเองอย่ามาไล่สวเพราะสวนั้นต้องทำตามกฎหมายทำอะไรต้องทำตามกฎหมาย สังคมก็เลยวิพากษ์วิจารณ์สวเป็นเทวดาได้ยังไงเขาไล่ไม่ได้ผมบอกได้ว่าไล่ได้ทำไมคุณจะไล่ไม่ได้คุณกินเงินเดือนภาษีอากรของพี่น้องประชาชน สาเหตุมันมาจากอะไรรู้ไหม สาเหตุมาจากฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็ก็พยายามเรียกร้องให้มีเกินมีการ เปิด ประชุมวิสามัญก็คือเปิดสมัยวิสามัญประชุมสภาผู้แทนราษฎร นะเพื่ออะไรเพื่อให้มีการพูดคุยมีการเสนอแนะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโควิดนี่แหละไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิดหรือปัญหาเศรษฐกิจในอนาคตหรือแม้กระทั่งเงินกู้หรือเงินขาดของรัฐบาลที่มีอยู่ฝ่ายค้านก็บอกใช้สภาให้เป็นประโยชน์เพราะเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผู้แทนราษฎรก็คือผู้แทนของพี่น้องประชาชน นะเราต้องฟังผู้แทนมากกว่าไปฟังเศรษฐี เพราะเศรษฐีจะให้ประชาชนรวยยากผู้แทนต่างหากอยากให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีมันต้องเปิดสมัยวิสามัญนะครับประชุมสภาผู้แทนราษฎรสวกลุ่มนี้ก็ออกมาไม่เห็นด้วยไปกลัวโควิด <laughs> คุณกินเงินเดือนภาษีเป็นแสนกลัวโควิด คุณจะทำหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนกลัวตาย ประชาชนจะตายคุณไม่กลัวแต่คุณกลัวคุณเองตายสวบางกลุ่มบางคนพวกนี้มันต้องไล่ มันต้องไล่ ไม่ใช่ไล่ไม่ได้ไม่ใช่เทวดา เทวดาอยู่บนฟ้าเนี่ยประชาชนดีไม่ดีต้องเขาต้องเผาพริกเผาเกลือเลย เทวดายังไล่ได้แล้วคุณสวคุณเป็นอะไรคุณมาจากการลากตั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กฎหมายเขียนว่าเป็นการคัดสรร แต่คัดไปคัดมาสวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนจิ้มเข้ามาสองร้อยห้าสิบคนมีสองบัญชี ไม่ใช่เทวดาที่ไหน ไล่ไม่ได้ไม่ใช่ประชาชนจะไล่ไม่ได้คุณอย่าเข้าใจพวกคุณผิด วันนี้เขาเรียกร้องคุณนะเขาไม่เรียกร้องเรื่องกฎหมายเขาเรียกร้องเรื่องสำนึกสวที่มีต่อพี่น้องประชาชน ในฐานะที่คุณกินภาษี นะพี่น้องประชาชนกินเงินเดือนอยู่ วันๆคุณทำอะไรนี่คือเสียงเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนเขาเรียกร้องให้มีการสละเงินเดือน นะเพื่อมาซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรต่างๆแจกหรือมอบไปกับพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่เขาเรียกร้องสภามันปิด คุณทำงานอะไรคุณบอกทำงานตามกฎหมายกฎหมายอะไร วันนี้อย่าไปมองที่กฎหมายมองว่าประชาชนจะตาย แต่เอาไปเอามาสวกลุ่มหนึ่งออกมาพูดกลัวตัวเองตายเพราะโควิด ส่วนประชาชนตายไม่เป็นไร ไอ้คนประเภทอย่างนี้เนี่ยนักศึกษาไล่ไม่ได้หรอครับพี่น้องประชาชนไล่ไม่ได้หรอครับคุณไปอยู่หิ้งไหนล่ะครับคุณอยู่ไปอยู่เทวดาชั้นไหนเหรอเขาถึงไล่คุณไม่ได้ไล่ได้ครับ นะไล่ไล่สวไม่ได้ก็ไล่คนลากตั้งมาได้เลย ไอ้จริงๆกฎหมายไม่ห้ามหรอกครับข้าราชการชั้นสูงก็ไล่ได้สามารถล่ารายชื่อไล่ออกได้เลยครับไม่มีปัญหา นะเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาสกัดผมไม่ชอบคำพูดอยู่อย่างบอกว่านักศึกษาเนี่ยกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองผมไม่ได้เอาใจใครนะครับ วันนี้นักเรียนนักศึกษาเราต้องให้โอกาสเขา ในการที่จะสนใจทางการเมือง ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเจริญก้าวหน้าได้มันต้องพัฒนาทางการเมือง การพัฒนาการทางการเมืองนั้นจะต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่นักศึกษาวัยที่พอมีวุฒิวุฒิภาวะบ้างนี่แหละครับก็คือระดับชั้นเรียนปริญญาตรี อย่างน้อยเขามีวุฒิภาวะ ท่านไม่เห็นเลยครับ บอลธรรมศาสตร์บอลจุฬาที่เขาแข่งกันคราวที่แล้วอ่ะถ้อยคำดีๆมาจากนักศึกษาวันนี้ยังใช้ติดปากกันอยู่เลย หอนงรจตกมก็มาจากถ้อยคำที่นักศึกษาเขาเขียน ท่านจะไปมองว่านักศึกษากลับไปทำหน้าที่ของตัวเองคือต้องไปเรียนไม่ใช่ครับคุณน่ะต้องไปเรียน ไม่รู้คนไหนพูดไอ้สวคนไหนพูดคุณต้องกลับไปเรียนใหม่คุณจบหรือยัง คุณเรียนอะไรนะคุณจบหรือยังอย่างนี้เป็นต้นน่ะ คุณต้องกลับไปเรียนใหม่ไม่ใช่ไล่นักศึกษาไปเรียนใหม่นะ นะคุณเสรีนี่จบมหาชนรามคำแหงจบยังผมไม่แน่ใจนะ นะ เรียนรุ่นพี่ผมอยู่ปีนึงจบกฎหมายมหาชนไม่แน่ใจจบหรือยังต้องไปตรวจสอบประวัติดูก่อน <laughs> นะครับอันนี้ผมพูดถึงสวที่ออกมาพูดอย่างนี้นะครับ คืออย่าไปดูถูกความคิดเห็นของนักศึกษาว่าคุณกลับไปหน้าที่เฉพาะเรียนอันนี้ไม่ใช่นะ นักศึกษามีหน้าเรียนทุกเรื่องครับและสิบแปดปีเขามีสิทธิ์ลงคะแนน ใช่ไหมล่ะเขามีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกสส เขามีสิทธิ์ลงชื่อเพื่อขับไล่พวกคุณ ขับไล่รัฐบาลขับไล่ข้าราชการขับไล่ฝ่ายทุกฝ่ายสสทั้งหมดถ้าคุณประพฤติปฏิบัติตนไม่ดีถ้าคุณไม่ได้ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองเขาไล่คุณได้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะผมจึงบอกว่าแม่อย่าไปดูถูกไอ้พวก กลุ่มประเภทอย่างนี้นะไม่ระบุชื่อใคร พวกที่มาจากปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย ไอ้ความคิดดูถูกประชาชนทำไมมันอยู่ในสมองแบบคล่ำคลึนะ ขออนุญาตพูดตรงๆนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้พูดใครนะโดนใครก็รับไป <laughs> ไม่โดนใครก็ปฏิเสธไป ไอ้สมองคล่ำคลึประเภทอย่างนี้นี่นะ ดูถูกคน มองคนอื่นเป็นเบี้ย มองตัวเองเป็นเทวดา มองว่าตัวเองเนี่ยเลอเลิศ หารู้ไม่มาจากเผด็จการ มองคนอื่นนี่ไม่ดีหมดอะนะไปไล่เขาไปให้ไปเรียนซะก่อนไปทำหน้าที่ตัวเองคุณเนี่ยต้องทำหน้าที่ของคุณ คุณกินเงินเดือนภาษีอากร ประชาชนเนี่ยได้ทำหน้าที่หรือยังหน้าที่การเปิดสมัยสามัญหรือวิสามัญเนี่ยนะครับประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎรร่วมกับ สมาชิกวุฒิสภาที่เขาลากตั้งพวกคุณมา แล้วคุณจะไปกลัวตายทำไมกลัวตายเพราะโควิดเหรอ แม่พวกคุณไม่ตายหรอก มาตรการของสภาก็มีอะไรก็มี เจ็บเป็นป่วยไข้ผมว่าพวกคุณน่ะได้ดูแลรักษาดีกว่าพวกประชาชนทั่วไปอีก เขาดูแลคุณอย่างดีคุณไม่ต้องกลัวตาย เพราะฉะนั้นเมื่อฝ่ายค้านเขาเรียกร้องให้เปิดสมัยวิสามัญนะสวกลุ่มนี้ก็ บอกว่ากลัวติดโควิด นะพูดง่ายๆคือกลัวตายนั่นแหละ ฝ่ายค้านก็ไม่เห็นกลัวตายเลย เขาเป็นผู้แทนราษฎรที่แท้จริง เขามาจากการเลือกตั้ง เขามองประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก เขามองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นหลัก เขาขอเปิดสมัยวิสามัญฝ่ายรัฐบาลเช่นเดียวกันประธานวิปรัฐบาลยังไม่กล้าแต่ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะเปิดวิสามัญนี่คือส่วนของวิปรัฐบาลแต่ขอหารือดูก่อน คุณจะไปกลัวตายทำไมสวบวกสสก็มีแค่ห้าร้อยคน สนามมวยคุณยังเปิดกันได้เลย ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเขามีมาตรการที่เพียงพอสมควรแล้ว ในเมื่อฝ่ายค้านเขาขอเปิดวิสามัญก็ควรจะเปิดเพื่ออะไรเพื่อมาหารือเรื่องบ้านเมือง วิปรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลก็ดีฝ่ายสวประเภทกลุ่มนี้ก็ดีประเภทหัวเผด็จการ เต็มสมองเนี่ยนะออกมาบอกว่าอะไรรู้ไหม โอ้ยเปิดสมัยวิสามัญไปเนี่ยนะก็ เปิดทางให้ด่ารัฐบาล ทำไมพวกคุณคิดอยู่แค่นั้นผมไม่เข้าใจอย่างนี้มันจะมาเป็นสสมาเป็นสวได้ไง คิดอยู่แค่นั้นอ่ะคือคิดในเชิงลบ ถ้าคุณไม่มีอะไรที่ผิดพลาดไม่มีอะไรบกพร่องคุณจะไปกลัวอะไรกับการอภิปรายในสภา เพราะถ้าผู้แทนราษฎรคนไหนอภิปรายไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวประชาชนเขาก็จะเห็นเองไม่ใช่พวกคุณเป็นคนตัดสิน คนที่เลือกตั้ง คนที่ลงคะแนนเขาเป็นคนตัดสินไม่ใช่พวกคุณคุณก็มีสิทธิ์ได้หนึ่งคะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันต้องใช้สภาผู้แทนราษฎรให้เป็นหลักอย่าไปกลัวตาย นะสวสสฝ่ายรัฐบาลอย่ากลัวตายบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่เดือนกว่าๆเองไอ้เดือนกว่าเนี่ยนะครับนี่ขนาดเดือนหนึ่งผ่านมาเนี่ยประชาชนฆ่าตัวตายไปแล้วสามสิบแปดราย เสียชีวิตไปแล้วยี่สิบเจ็ดราย จากมาตรการของรัฐบาล ในการที่ ปิดเมือง นะประกาศเคอร์ฟิว นะต่างๆทั้งหมดเนี่ยมาตรการความล่าช้าของจ่ายเงิน ห้าพัน บาทของรัฐบาล มันไม่ทัน คนไปไหนไม่ได้ไม่รู้จะกินอะไรมันไม่มีทางไปจริงๆเขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนที่คุณบอกว่าสภารออีกหนึ่งเดือนเดือนก็เปิดแล้วเนี่ย คุณรู้ได้ไงหนึ่งเดือนคุณจะเปิดนะพวกคุณถ้าคุณกลัวตายเพราะหนึ่งเดือนคุณอาจจะขยายขออย่าเพิ่งเปิด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งวันมีความหมายสำหรับปากท้องพี่น้องประชาชนพูดตรงๆเลยนะครับผมไม่เกรงใจแล้วพวกนี้พวกนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง <laughs> ผมไม่เกรงใจจริงๆนะครับคนดีก็ว่าไป แต่คนดีแม่หายากเหลือเกินเหมือนกันคนที่มีสำนึกที่มาเหมือนกับผู้แทนราษฎรเนี่ยหาน้อยนะมีแต่น้อย นะครับไม่รู้โดนใคร แค่เรียกร้องให้เอาเงินมา มาสละบริจาคพี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็จะเห็นเงียบไปอยู่เลย นะสวว่าไงล่ะ สมควรแล้วที่นักศึกษาก็บอกอะนะที่เขาบอกว่า อยู่ทำอะไรวันนี้คุณทำอะไรกินเงินเดือนฟรีๆอยู่ใช่ไหมนักศึกษาก็ถามแล้วออกมาไล่ก็หาว่าคุณไปเป็นเครื่องมือของนักการเมืองไม่มีหรอกครับช่วงนี้เขาไม่เล่นการเมืองกัน วันนี้หน้าที่ของผู้แทนราษฎรทุกคนหน้าที่คนใดทุกคนคือช่วยกันขจัดโควิด และต้องช่วยกันในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด หนักนะครับหนักมากผมบอกได้เลยคอยดูเถอะ นะผมพูด สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้หลายคนก็ออกมาพูดผมบอกว่าโควิดคือสงครามโลกครั้งที่สามวันนี้ก็เริ่มพูดกันแล้ว นะเป็นสงครามระหว่างโลก นะกับโรควันนี้ก็ออกมาพูดเป็นสงครามโลกกันแล้ว นะฮะเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจเราก็พูดกันมาตลอดเวลาวันนี้ก็เริ่ม ชัดๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ต้อง อย่ากลัวตายสว คนไหนกลัวตายก็ลาออกไปเสีย คุณจะอยู่ ไง เงินเดือนแสนกว่าบาทสองแสนไม่ใช่น้อย เอาคนที่กลัวไม่กลัวตายออกมานะคนที่มีสำนึกเพื่อพี่น้องประชาชนออกมา ใครมีสำนึกอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่คนไม่มีสำนึกออกไป คนออกมาด่าเปล่าเปล่าเปล่าคนที่ไล่ตัวเองไอ้คนที่ควรไล่ที่สุดก็คือคุณนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยจริง ไม่บอกก็ไปกลับไปทำหน้าที่ของนักศึกษาหน้าที่ศึกษาคุณรู้อย่างว่าหน้าที่คืออะไรมันไม่ใช่เรียนอย่างเดียวครับเรียนรู้ด้วย learning by doing โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประชาธิปไตยเรียนเฉพาะตำราไม่ได้เขาต้องเรียน นะครับจากบทบาทจากองคาพยพข้างนอก จากพฤติกรรมของนักการเมือง นะที่ไม่มีสำนึกในความเป็นนักการเมืองเขาก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะอนาคตเขาคือกระดูกสันหลังของชาติเหมือนกันนะครับก็คือผู้นำของชาติในอนาคตเหมือนกันเป็นได้ทุกอย่างก็คือนักเรียนนักศึกษา เพราะฉะนั้นคุณอย่าออกมาดูถูกเขาอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยจริงๆไม่ใช่ว่าอยู่ฝ่ายใดแต่คุณควรจะต้องส่งเสริมว่า คุณลองบอกมาที่ว่าสวทำไม่ดีอะไรบ้าง นั่งกินนอนกินอะไรบ้างให้นักศึกษาออกมาพูด แล้วคุณก็อธิบายว่าไม่ใช่ผมไม่ได้นั่งกินนอนกินอย่างนั้น นะผมกินเงินเดือนอยู่ อ่าผมเอาไปทำอะไรบ้าง อธิบายเข้าไปสิครับ วันนี้คุณอธิบายไม่ได้ต่างหากเรา มันก็ตรงกับข้อที่เขากล่าวหาที่เขาขับไล่พวกคุณ ใช่ไหมฮะมีบางคนอธิบายไม่ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นมีตั้งหลายตำแหน่งกินเงินเดือนตั้งหลายแสนรวมเบี้ยรวมเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมเยอะแยะ และขณะเดียวประชาชนในประเทศไทยจะอดตาย ทำไมล่ะครับเขาจะเรียกร้องและไล่พวกคุณไม่ได้ อันนี้ฝากบอกด้วยสวที่ออกมาเยี่ยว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 เนี่ยนะครับไม่ค่อยทำอะไรยังปากไม่ค่อยดีด้วย นะและสำนึกก็ไม่ค่อยมีนะไปโดนใครก็รับไปกันแล้วกันผมไม่รู้ นะแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกนะครับในลักษณะที่ปากไม่ค่อยดีแล้วก็ดูถูกประชาชนผมรับไม่ได้นะครับในสังคมประชาธิปไตยนั้นเราเติบโตด้วยการแสดงความคิดเห็น เราเติบโตด้วยการแสดงความเห็นต่าง เราต้องพัฒนาประเทศไปภายใต้การแสดงความคิดเห็นต่างของพี่น้องประชาชนช่วยกันคิดช่วยกันสร้างช่วยกันทำอันไหนไม่ดีก็ต้องตำหนิอันไหนไม่ดีก็ต้องว่ากันรัฐบาลจะไปกลัวอะไรล่ะครับกับการตำหนิถ้าคุณทำดีใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ แต่ถ้าทำคุณไม่ดีหรือแซงทำดีหรือยังมีข้อบกพร่องเขาก็ต้องมีช่องโหว่มาว่าคุณ เมื่อเขามีช่องโหว่มาว่าคุณคุณก็เอาช่องโหว่นั้นมาปิดเพื่อเอามาทำงานเสียมันก็จบใช่ไหมล่ะคุณจะไปกลัวอะไรไม่มีชนะปิดหลังจะไปกลัวอะไรทำไม ผู้แทนราษฎรออกมาพูดเรื่อง ห้าพัน บาทเขาก็อภิปราย ขึ้นมาดิ ผลประโยชน์ตกใครตกกับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นแหละครับ น้องประชาชนทั้งหมดผมบอกได้เลย ไม่มีหรอกปกป้องรัฐบาลน่ะ แต่เข้าใจช่วยว่าอยากให้แก้ปัญหาโควิดให้ได้ ไอ้สวเนี่ยนะครับบางคนบางพวกที่ออกมาพูดเนี่ยนะ นะผมว่าเก็บปากเก็บคำไปซะ ออกไปซะ นะอย่ามาเป็นสว อย่ามาเป็น กลัวตายไหมไปชนนี่ ออกไปรอข้าวกินวันละมื้ออาหารวันละกล่อง ถามว่าเขากลัวตายไหมเขากลัว ทำไมจะไม่กลัวกลัวติดโควิดไหมกลัว ทำไมจะไม่กลัวแต่เขาต้องไปเพราะเขาไม่มีจะกิน แต่คุณล่ะกินเงินเดือนเป็นแสนคุณไม่ออกบ้านก็ได้ ยังไม่พอมีคนขับรถขับลาไปซื้อให้พวกคุณอีกจะกินอย่างดีขนาดไหนก็กินได้เงินเดือนเป็นแสน แต่พอเขาจะให้ไปมีปากมีเสียงแสดงความคิดเห็นในสภานะโอ้ยไม่ได้เราเปิดไปเดี๋ยวกลัวโควิด ผมว่าพวกนี้นะรีบๆไปอยู่กับเทวดาซะ <laughs> ก็ยมทูตหรือยมบาลไม่รู้นะรีบๆออกไปซะใครทำดีก็ไปอยู่กับเทวดาใครทำชั่วดูถูกพี่น้องชนไปอยู่ยมบาลนั่นไปตกนรกหมกไหมนั่นขออนุญาตสาปแช่งเลย <laughs> เอาละวันนี้นะครับอดไม่ไหวจริงๆนะยามวันจันทร์แหมว่าจะไม่พูดคำนี้แต่เห็นข่าวแล้วผมแม่นะครับมันเขี้ยวจริงๆกับกลุ่มพวกนี้ นะออกมาว่าบอกว่าไล่ไม่ได้พวกคุณไม่ใช่เทวดานะครับก็รอดูเห็นบอกว่าข่าวพลังประชารัฐนะ นะบิ๊กป้อมเนี่ยกำลังจะแย่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะจะเอาเอาอุตมะออกนะ เออบิ๊กป้อมเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบอกว่าจะมาคุมพรรคเองว่างั้นนะตามข่าวเขาว่างั้น แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์มากเรื่องแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมันไม่ทันโลก วันนี้แผนยุทธศาสตร์ชาติของรัฐบาลคสช.ที่เขียนมานี่นะครับ เขาบอกมันไม่ทัน เศรษฐกิจโลกนี้เจอแค่งานเดียวนะเจองานโควิดไปไม่ถูกแล้วอ่ะ นะแผนยุทธศาสตร์ชาติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องกลับไปคิดกัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องกลับไปคิดกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเป็นประเด็น นะสำหรับพี่น้องท่านผู้ชมก็ช่วยกันคิดกันแล้วกันว่าคนที่เป็นสวควรจะไล่ได้ไหม ไม่ต้องตอบข้อกฎหมาย นะพวกคุณกินเงินเดือนภาษีอากรประชาชนถ้าคุณทำไม่ดีคุณนั่งเฉยๆ นะบอกว่าผมก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีใครเถียงคุณ วันนี้เขาถามหาสำนึกพวกคุณต่างหากเล่า ความรับผิดชอบต่อสังคมมีไหมความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนมีไหม เขาไม่ได้มองที่กฎหมายไอ้กฎหมายก็ไม่เคยผิดอยู่แล้วกฎหมายมีอะไรห้ามคุณล่ะครับ นะกฎหมายถ้าคุณจะประชุมวิสามัญประชุมร่วมรัฐสภากฎหมายห้ามคุณเหรอครับ ในเมื่อถ้าคุณมีความตั้งใจมีความมั่นใจก็ลง วิสามัญสิครับกฎหมายไม่ได้ห้าม กฎหมายห้ามคุณเอาเงินไปช่วยเหลือประชาชนอย่างนั้นเหรอครับสว กฎหมายห้ามหรือว่าเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เอาก็ได้ช่วงที่ผมไม่ได้ทำงานในสภาเนี่ยผมขอยกทั้งหมดไปกับพี่น้องประชาชนกฎหมายห้ามเลยครับ อยู่ข้อไหนครับสวเอาของไปแจกพี่น้องประชาชนแจกข้าวกล่องนะผมมีเงินเดือนเดือนละแสนสองแสน ผมจะแจกวันละสามหมื่น ทุกวัน มีกฎหมายข้อไหนห้ามเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปอ้างกฎหมายเพื่อเข้าข้างตัวเองผมปฏิบัติตามกฎหมายสวก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายอะไรในยุคโควิดพี่น้องเขาไม่ได้มองที่กฎหมายวันนี้เขามองว่าพวกคุณทำอะไรกัน และพวกคุณจะช่วยจะช่วยพี่น้องประชาชนยังไงเขามองตรงนั้น นะเพราะฉะนั้นอย่าใช้กฎหมายประเภทอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ขอฝากเป็นประเด็น ยืนยันว่าสวไล่ได้ไม่ใช่เทวดานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณได้กรุณากดไลค์กดแชร์นะครับก็เดี๋ยวเย็นห้าโมงเย็นเราจะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงของตรงไปตรงมาครับสวัสดีครับ